ก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง มาพบกับช่องลุงทองเกษตรอินทรีย์คือเก่านะครับวันนี้ลุงทองดีใจแห้งพี่น้อง ดีใจบันไดวัตี ดีใจหมอง ทาง อบตองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นได้มาเฮ็ดถนนเขาให้ให้ลุงทองเนาะครับผมนี่ เพิ่นว่างหินขูกพี่น้อง สวยงามเลยครับผมบานี้ลุงทองก็จะได้ ขับรถมาขนมันออกไปขายได้สบายเลยครับเนาะ นี่ทางนี้ก็ป่าอ้อยครับผมป่าอ้อยของเพื่อนบ้าน พี่นี่เพื่อนสิโลเนาะครับนี่เพื่อนสิลงมันสำปะหลังครับผมนี่ ป่าอ้อยนี่ เพิ่นปลูกมาหลายปีแล้วป่านนี้เพิ่นสิปรับสภาพดินเพิ่นใหม่ เพิ่นก็สิปลูกมันสำปะหลังใส่เนาะครับเนาะพื้นที่แปดไร่ นะครับ นี่ทางไป มาให้ของลุงทองอย่างงามเลยพี่น้อง <laughs> เอ้ยสบายเลยพี่น้องกับบ้าน ลุงทองดีใจแห้งในทางเข้ามานะครับผม ลุงทองก็ขยับขยายจากที่ของเฮาให้เป็นที่สาธารณะ นะครับผมอยากได้ทางอยากได้ถนนเนาะครับผม ปกติกะทีของลุงทองก็อยู่ต้นไม้ไปเลยครับผม ลุงทองเสียสละไป ทางเข็นหนึ่งเลยพี่น้อง นะครับผมเพื่อความสะดวกของเฮาเนาะครับผม เฮาก็สิได้ทาง ยางสบายสบายเนาะครับผม นะ กะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมจังไดก็ขอฝากช่องลุงทองเกษตรอินทรีย์ คนช่องน้อยๆในเด้อครับเด้อ มือใหม่ หัดทำนะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ